ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อ่าคลิปนี้นุกก็ถ่ายเมื่อวานนี้นะคะ กลับมาจากที่กลับมาจากโรงเรียนนะคะ กลับมาจาก ที่ไปให้อาหารเด็กๆที่ทุ่งนามาก็ดูสิคะเด็กๆ มารอหน้าบ้านนะคะ หลังบ้านมาหน้าบ้านหมดเลยนะคะ เดี๋ยวนี้หลังบ้านไม่มีใครอยู่แล้วนะคะ เด็กๆมาหน้าบ้านกันหมดเลยดีมากเลยนะคะ นุกจะได้ดูแลตรงจุดเดียวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คนละถ้วยคนละถ้วยเลยนะ ขอบพระคุณอาหารจากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกช่องทางที่เมตตาน้องนะคะ ก็ค่ำมาก็ชบาก็ออกกำลังนะคะ อยู่ในบ้านนะคะ ชบาก็ มีพลังเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เขากระโดดสูงมากเลยนะคะ บางบางทีเขาก็วิ่งอย่างเร็วเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะโตไหมนะคะชบา เพราะว่า ตอนที่เขามา ตอนที่เขานุกเห็นเขาวันแรกนะคะ เขาผอม เขาผอมกว่านี้เยอะ ผอมแบบ หนังหุ้มกระดูกเลยผอมแบบ แล้วก็ตัวเล็กกว่านี้อยู่ แต่ว่า แต่ลักษณะของเขาเนี่ยตอนนี้จะสูงขึ้นนะคะ สูงขึ้น แล้วก็ตัวยาวออก แล้วก็ ไม่ได้อ้วนนะคะ ก็เลยคิดว่าเขาจะแคระไหม เขาจะโตไหม เขาจะตัวเท่านี้เหรอ หรือยังไงนะคะ ก็รอดูกันต่อไปนะคะ เขาเป็นอะไรที่กินน้อยค่ะ กินนิดนิดนิด แต่ว่ากินบ่อยนะคะ อาหารก็สรรหา อะไรที่ที่เหมาะกับเขาอยู่นะคะ มาให้เขากิน แต่ว่าเขากินได้นิดหนึ่ง กินได้นิดเดียว แล้วก็เขาก็ กินบ่อยแต่กินทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยดูไม่ไม่เหมือนเพื่อนนะคะ โครงสร้างเขาอาจจะอาจจะเล็กนะคะ อันนี้เหนื่อยแล้วนะคะ นี่เหนื่อยละ เหนื่อยแล้วเตรียมตัวนั่งหลับแล้วนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่านุกมาทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะ ก็เวลามันน้อยนะคะ เห็นไหมคะเหมียวเล็กก็มานั่งเฝ้าน้องนะคะเหมียวเล็ก ก็อยู่ด้วยกันได้แล้วค่ะ ตอนนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีปัญหากันแล้วค่ะสำหรับสำหรับคลิปนี้นุกก็ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ